เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์นะคะเรามาดูกันว่าการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ นะคะ หมายถึงอะไรและมีหลักและวิธีการทำยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
การแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ได้รู้จักกับคำคล้องจองกันไปแล้ว ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์กันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูกันเลยครับ
พี่กิ่งเขามาเล่นดนตรีตรงนี้ทำไมล่ะคะ นี่ไง ตรงนี้มีกล่องรับบริจาคเขียนอยู่ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ถ้าอย่างนั้นเราช่วยเขาบ้างดีกว่า เดี๋ยวสิคะพี่กิ่ง ดูสิคะ เล่นก็ไม่เพราะเลย ยังจะมาขอเงินให้ช่วยอีก พูดแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะแก้ว การที่เราจะแสดงความคิดเห็นอะไร ก็ควรที่จะคิดให้รอบคอบก่อนนะ และในสิ่งที่แก้วพูดนั้นเป็นการแสดงความเห็นเชิงวิจารณ์ แล้วการแสดงความเห็นเชิงวิจารณ์คืออะไรคะ คือการแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยการพูดหรือการเขียน ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และมีเหตุผลสนับสนุนอย่างหนักแน่นจ้ะ ส่วนข้อคำนึงในการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์มีดังนี้จ้ะ เริ่มจากเราจะต้องมีความรู้เรื่องที่จะวิจารณ์นั้นเป็นอย่างดี หาเหตุผลและข้อจำกัดต่างๆ มาประกอบการวิจารณ์ โดยไม่ลำเอียง จากนั้นต้องคิดให้ดีก่อนพูดหรือเขียนวิจารณ์ ลำดับขั้นตอนในการพูดให้ดี
ครูคะมันกระตุก
ไม่วกวนสับสน ใช้ถ้อยคำและเนื้อความเป็นไปทางสร้างสรรค์ สุดท้ายก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวของตนเองและของผู้อื่นจ้า
เห็นไหมคะเด็กๆเมื่อกี้เปิดเรื่องมาก็คือ การที่แก้วเห็นเขาเล่นดนตรีใช่ไหมคะแล้วก็ไปวิจารณ์เขาว่าเสียงเขาไม่เพราะยังจะมาขอเงินไปช่วยให้บริจาคนั่นนี่โน่นอีกใช่ไหมคะ ซึ่งพี่ก็ติเตือนไปใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราจะไปว่าเขานะคะการที่เราจะไปวิจารณ์เขาเราจะต้อง ควรคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะก็ตามนี้ลูก6ข้ออย่างน้อยๆเราต้องรู้ว่าเรื่องที่วิจารณ์นั้น เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องวิจารณ์นะคะ เมื่อกี้แก้ววิจารณ์ไปโดยที่ไม่รู้ว่า กลุ่มที่มาร้องเพลงนะคะ ขอเงินนั้นเขามีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ เขามีความตั้งใจที่ดีที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือ คนที่ประสบภัยใช่ไหมคะ แต่แก้วไปวิจารณ์ว่าเขาเสียงไม่ดีทำไมต้องมาร้องเพลงขอเงินอีกนะคะ ซึ่งแก้วขาดความรู้นะคะ ในวัตถุประสงค์ที่เขามาร้องเพลงเพื่อขอรับเงินบริจาคไปนั่นเองนะคะ เรามาดูต่อกันค่ะ
การแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ในเรื่องเดียวกัน แต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่า ความคิดเห็นของใครจะมีเหตุผลน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ถ้าอย่างนั้น ต่อไปนี้แก้วจะไม่วิจารณ์คนอื่นที่ไม่ดีอีกแล้วนะคะ ดีมากจ้ะแก้ว ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปกินขนมของคุณยายกันดีกว่านะ ค่ะ พูดแล้วหิวเลย
ได้รู้จักกับการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์กันไปแล้ว เพื่อความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ตัวละครจากเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณากันนะครับ
เด็กๆยังจำเรื่องกันอยู่ได้ใช่ไหมเมื่อวาน
แก้วเป็นคนหัวอ่อนและกลัวคำขู่
ไปแล้ว
เมื่อได้รับจดหมายลูกโซ่ก็รีบปฏิบัติตามทันที ทั้งๆที่ใกล้สอบไม่มีเวลา แม้พี่ชายพยายามทัดทานก็ยังไม่เชื่อ จนกระทั่งแม่เล่าให้ฟังว่าเคยได้รับจดหมายอย่างนี้เช่นกัน แต่แม่ไม่ได้ทำตามก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมกับให้ข้อคิดว่าจะเชื่ออะไรต้องคิดให้รอบคอบ หาเหตุผลเสียก่อน แก้วเชื่อและปฏิบัติตามจึงกล่าวได้ว่าแก้วเป็นเด็กที่อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมครับ ถ้าเข้าใจแล้วเราลองมาทำกิจกรรมนะครับ ให้น้องๆกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะข้ามกิจกรรมไปเลยนะ
เรามาดูการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันต่อเลยนะครับ ข้อความที่ใช้สื่อสารกันนั้นประกอบด้วย2ส่วนคือ ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจและแก้ปัญหาบางอย่างได้ ข้อคิดเห็นจะถูกต้องน่าเชื่อถือเพียงใดขึ้นอยู่กับข้อมูลหรือเหตุผลที่นำมาประกอบครับ
ตรงส่วนนี้สำคัญเลยนะคะ การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ข้อความที่ใช้สื่อสารกันนั้นนะคะ ประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันก็คือข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นนะคะจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจและแก้ปัญหาบางอย่างได้ ข้อคิดเห็นจะถูกต้องน่าเชื่อถือเพียงใดขึ้นอยู่กับอะไรคะ ข้อมูลหรือเหตุผลที่นำมาประกอบนะคะ
และจากข้อความที่กล่าวมานั้นเราสามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ดังนี้ครับข้อเท็จจริงคือแก้วคัดลอกจดหมายส่งต่อส่วนข้อคิดเห็นก็คือแก้วไม่น่าจะคัดลอกจดหมายส่งต่อและไม่ควรเชื่อคำขู่ที่ไม่มีเหตุผลต่อมาข้อเท็จจริงคือเพื่อนของกล้าวเชื่อข่าวลือและข้อคิดเห็นก็คือเพื่อนของกล้าวไม่ควรเชื่อข่าวนี้เพราะเป็นข่าวลือครับแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันได้หรือยังครับถ้าอย่างนั้นเราลองมาทบทวนโดยการทำกิจกรรมกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราแยกแยะข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นกันไปแล้วต่อมาก็คือการสรุปเรื่องครับซึ่งการสรุปเรื่องนั้นเป็นการนำความคิดหลักหรือประเด็นสำคัญของเรื่องมากล่าวให้เห็นเด่นชัด พูดหรือเขียนเป็นประโยคสั้นๆที่ได้ใจความชัดเจน
อธิบายต่อเลยนะคะเดี๋ยวขอข้ามไปที่
พ่อและ
นิดนึงนะคะ
ปู่เคยสอนให้มีสติ
ลองดูสรุปความนะคะ
โดยท่องหาพิจารณาสติ ตัวอย่างการสรุปเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณาพร้อมๆกันเลยนะครับ แก้วได้รับจดหมายลูกโซ่และรีบปฏิบัติตามคำสั่งภายในจดหมายซึ่งต้องคัดลอกจดหมายถึง25ฉบับส่งทางไปรษณีย์ภายใน7วัน เมื่อกล้ามาพบเข้าก็ห้ามปรามแต่แก้วไม่เชื่อแม่จึงเล่าประสบการณ์ว่าเคยได้รับจดหมายลูกโซ่มาแล้วและทิ้งไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพ่อและแม่ให้สติแก้วว่าการจะเชื่ออะไรต้องคิดให้รอบคอบและมีเหตุผลตามที่ปู่เคยสอนให้มีสติโดยท่องว่าโอมพินิจมหาพิจารณาสติมาปัญญามี
ถ้าใครที่ทำแผนภาพโครงเรื่องเสร็จแล้วนะคะคุณครูคิดว่าเมื่อวานนี้บางคนอาจจะสรุปข้อคิดเห็น ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะเมื่อวาน คล้ายๆกับการสรุปเรื่องที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆฟังในวันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถที่จะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนของเด็กๆนะคะ ขอถามก่อนเมื่อวานนี้ใครส่งแผนภาพโครงเรื่องไปแล้วยกมือให้ดูหน่อย โอเคบางหลายคนส่งเข้าไปในอัลบั้มของตัวเองบางคนส่งเข้ามาในแชท Facebook ของคุณครูนะคะเช็คให้เหมือนกันทั้งใน Facebook แล้วก็ในอัลบั้มนะคะใครที่ยังไม่ส่งกรุณารีบเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้ามีการคัดลงไปในสมุดเมื่อใดโอเคค่ะเอามือลงถ้ามีการคัดลงไปในสมุดเมื่อใด จะมีคะแนน คัดลายมือเพิ่มขึ้นมาทุกครั้งนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะงานที่ให้ทำลงไปแค่นั้นจะบวกในส่วนที่เป็นคัดลายมือด้วยนะคะใครไม่ส่งคะแนนคัดลายมือก็จะหายไปด้วยนะคะพี่อ๋อมส่งมาสักอันหรือยังแผนภาพโครงเรื่องนะคะ เด็กๆคะทีนี้ หลังจากที่เราดูไปแล้ว อ่ะก็ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆคะเด็กๆสามารถที่จะ ไป อ่านเพิ่มเติมในหนังสือนะคะในหนังสือเรียนของเด็กๆเมื่อกี้คุณครูให้เด็กๆดูวิดีโอสรุปไปจนถึงการสรุปเรื่องเลยนะคะ นอกจากข้อคำนึงที่จะ คำนึงในการแสดงข้อคิดเห็นเชิงวิจารณ์แล้วนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดไปถึงเรื่องการสรุปเรื่องเลย นะคะ แล้วเราค่อยพูดเรื่องต่อๆไป เด็กๆคะวันนี้ภาระงานของเด็กๆที่เด็กๆจะต้องทำหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ หยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ ภาระงานที่เด็กๆจะต้องทำวันนี้คือหน้าที่58 58 และ59ยากไหม เปิดหรือยังอ่านหรือยังยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากยิ่งถ้าใครทำแผนภาพโครงเรื่องแล้วอ่ะจะง่ายมากๆเลย ใช่ไหม
ครูทีขาหน้าที่เท่าไหร่คะ
58ลูก58กับ59สองหน้า58 59นะคะ58กับ59เหลือยัง ถ้าใครที่อ่านเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณาเรียบร้อยแล้วก็จะตอบคำถามได้ง่ายๆเลย อย่างน้อยๆเนี่ยข้อที่หนึ่ง ได้คำตอบหรือยังลูกจดหมายลูกโซ่หมายถึงอะไร
จดหมายที่ส่งเขียนต่อ ๆ กันไปเป็นลูกโซ่และสร้างเงื่อนไขให้ผู้รับและ ส่งต่อไปยังผู้อื่นอีกค่ะ
เยี่ยม มันก็อยู่ในหน้าไหนลูกในหน้าที่50 50ก็เลย
57ค่ะ
ที่57ซึ่งคุณครูให้เด็กๆคัดไปวันก่อนนู้นใช่ไหมคะคัดคำศัพท์ไปใช่ไหมคะมันก็จะมีความหมายของ จดหมายลูกโซ่อยู่ด้วย เห็นไหมข้อแรกก็ง่ายนิดเดียวแล้วต่อไปข้อที่สองอ่ะ จำได้ไหมเป็นคำพูดของใคร
เป็นคำพูดของพ่อ
ของคุณปู่ค่ะ
ของคุณปู่
วิของใครกันแน่
เป็นคำพูดของคุณปู่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ของใครกันแน่เอ้า
ของคุณ
ของคุณพ่อ
อยู่ในหน้าที่94เห็นไหมคะย่อหน้ารองสุดท้าย คุณปู่เคยบอกพ่อว่าเห็นอะไร ได้ยินอะไร เกิดขึ้นขอโทษเกิดอะไรขึ้นให้ตั้งสติแล้วท่องว่า โอมพินิจมหาพิจารณาสติมาปัญญามีแล้วจะไม่พลาดหรือพลาดก็น้อย คุณปู่บอกพ่อใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นคำพูดของใคร
ของคุณ
ของคุณปู่
ปู่ค่ะ
ของคุณปู่นะคะ แล้วข้อคิดที่ได้จาก ข้อความนี้ล่ะคำพูดนี้ล่ะ ให้พิจารณาสติมาปัญญานี้ เด็กๆสรุปเป็นความคิดของตัวเองนะลูกนะไม่ต้องเอาตามคำพูดของคุณครูนะเด็กๆสรุปตาม คำพูดของตัวเองนะลูกนะ เด็กๆคะเราจะทำแบบฝึกหัดสองหน้านี้แหละค่ะ ในเวลาเด็กๆลองทำนะคะ